แต่แต่แต่ณ moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือคือพี่เขาเป็นคนที่ผม ผมผมอยากแต่งงานด้วย ผมบอกเพื่อนทุกคนแล้วครับก็เชิญเชิญ ถ้าวันนั้นมีขึ้นมาก็เชิญทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนเลย คือคือส่วนตัวผมมองว่าคือสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่แต่แต่ณ moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือคือพี่เขาเป็นคนที่ผม ผมผมอยากแต่งงานด้วย
นนกุลรู้สึกไงบ้างหลายคนเม้นว่าไม่ควรจะมีนนกุลคนแบบนนกุลคนเดียวเราดีใจกับคำนี้ป่ะ
ดีใจดีใจดีใจครับมันเป็นมันเป็นในทางบวกเราดีใจอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ขอให้ได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนะครับทุกคนครับ
อีกเรื่องนึงพาไปเจอแก๊งเพื่อนเราแล้ว
ครับ
แต่คนถามว่าใส่อีโมจิทำไม
เพื่อนเพื่อนผมสายอ๋อจริงๆจริงๆเพื่อนเพื่อนผมอ่ะเป็นห่วงเพราะว่าเพื่อนผมก็วัยวัยผมอ่ะเนาะแล้วพอไปมันก็จะมีกินบ้างสังสรรค์บ้างแต่ตัวผมก็ก็ไม่ได้กินนะเพราะว่าเหมือนกับเราเราก็ต้องต้องต้องพาอะไรขับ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 รถกลับอะไรอย่างเงี้ย
ขับรถกับ
ซึ่งเหมือนกับเขาเขาก็เกรงใจเพราะเหมือนกับว่าเขาเขาก็กลัวแบบเฮ้ยพี่พี่เข้ามาแล้วเออเขาเขาจะโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยเหมือนกับอ่า
ทำตัวไม่ถูก
เขาคือตอนนั้นเขาเขาลงรูปเขายังไม่ได้ถามผมว่าลงได้ไหมเขาเลยแบบปิดปิดหน้าพี่เขาไปก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงก่อนพาไปเราได้ให้ความสบายใจพี่แอฟยังไงบ้างแบบให้เขาผ่อนคลายหรือว่ายังไง
ผมบอกว่า มามามา ถ้าถ้าสะดวกมาก็มาได้เลยนะครับที่ผมอ่ะก็อยากจะ อยากให้ทุกคน รู้ว่าอันเนี้ยผมผมจริงจังอะไรเงี้ยคือคือไม่ได้จะแบบ พูดไปเรื่อยแต่ในชีวิตส่วนตัวก็คือไม่ได้พาไปเจอใครในชีวิตของผมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นการให้เกียรติ
เหมือนแฟนๆก็ดีใจว่าพี่แอฟเข้าไปอยู่ในโลกของนนกุลแล้วบ้างเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างกับการที่พี่แอฟจะมา
อะไรนะฮะ
แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างว่าเดี๋ยวพี่แอฟจะมาด้วย
คือคือตอนในใน message อ่ะผมผมผมเขียนไปว่านนบวกหนึ่ง
เอาเอาเตรียมเตรียมที่ไว้
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วเพื่อนผมว่าไหนอะบวกหนึ่งบวกหนึ่งใครอะไรเงี้ยผมก็บอกก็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 พี่เขาแหละเออครับผมแล้วก็ใช่ใช่
แล้วพอไปแล้วพี่ก็ผ่อนคลายยังไงบ้างเขา
บรรยากาศยังไงบ้าง
เออบังเอิญมากๆก็คือสรุปว่าญาติญาติของเพื่อนผมอะหลายๆคนคือรู้จักกับพี่เขาหรือว่ามีเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือบางคนก็เป็น
เรียนที่
อ่าเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หรืออ่าหรือมีเพื่อนผมนึงมีอ่าคุณคุณพ่อเขาเป็นอาหมู
อ่า
อ่าดีหลก
อ่าอ่า
ครับผมก็ก็ เออ
ไปเล่นละครกับพี่แอฟ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับ
ก็เชื่อมเชื่อมถึงกัน
ก็ก็เชื่อมถึงกันครับผมก็ก็โอเคครับ
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่างานแต่งก็สบายแล้วเพราะทุกคนรู้จักกัน
ครับ ก็ผมบอกเพื่อนทุกคนแล้วครับก็เชิญเชิญ
เกิดปีชงแบบ
ถ้าวันนั้นมีขึ้นมาก็เชิญทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนเลย